เอาเลยไหมครับ โอเคหนึ่งสองสาม สิบห้าครับ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบห้าหกสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้าหนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ก็เริ่มรอบใหม่ครับ
เอ่อ สอบถาม ของบริษัท
รอบสองก็น่าจะสองร้อยห้าสิบ เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีสามสิบแปดวิ อ่ะเหลือหนึ่งนาทีสามสิบแปดวิครับ เรามีเดิมพันกันว่าถ้าใครทำได้เกินคะแนนสูงสุดของรอบที่แล้วนะครับ เรา จะให้หุ่นยนต์กลับบ้านไปหนึ่งตัว หุ่นยนต์รอบที่แล้วทำได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับสูงสุด ผ่านไปสามรอบครับเหลือเวลาหนึ่งนาที เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีน่าจะได้อีกหนึ่งรอบนะ สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้า แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาครับ ตรงนี้ค่าคะแนนตรงนี้ไม่ทันนะครับ